สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คนที่สอง เด็กหลอดแก้ว บ้านน้ำฝน กุลณัฐพยายามสี่ครั้งมีคนที่สอง จากเด็กหลอดแก้ว หากย้อนกลับไปน้ำฝน กุลณัฐมนุษย์แม่สู้ไม่ถอย ทำเด็กหลอดแก้วครั้งสุดท้ายลุ้นบุตรคนที่สอง ยังคงมุ่งมั่นกับการมีลูกคนที่สองอย่างต่อเนื่อง สำหรับคุณแม่สุดแซ่บน้ำฝน กุลณัฐที่พยายามมีน้องให้น้องทาเรีย แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ และต้องพึ่งพาวิทยาการทางการแพทย์ด้วยการทำเด็กหลอดแก้ว ซึ่งทำมาหลายครั้ง และล่าสุดสาวน้ำฝนได้โพสต์การทำที่เจ้าตัวบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่จะลองทำแล้ว ลงใน อินสตาแกรม พร้อมกับข้อความว่า ทาเรียจะมีน้องไหมนะ ทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ ที่ผ่านมาหมอบอกว่าปัญหาคือคุณภาพของไข่ไม่ค่อยดี ตัวอ่อนไม่แข็งแรงเพราะไข่มันอายุเยอะตามอายุเรา เราเลยตัดสินใจลองครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย แต่ครั้งนี้ต้องเอายามาทำเองที่บ้านทุกวัน จัดไปห้าขวด จะสำเร็จไหมนะ ถ้ารู้งี้ทำไปตั้งแต่ตอนที่ทาเรียจะได้มีตัวอ่อนเก็บไว้ อันนี้จากประสบการณ์ตรง ใครที่เริ่มมีบุตรตอนอายุเยอะ แต่อยากลองแบบธรรมชาติก่อน อย่างน้อยก็ทำไปตัวอ่อนเก็บไว้ตอนอายุยังไม่มากก็ดีนะคะ งานนี้เพื่อนพี่น้องเข้ามาแสดงความเห็นให้กำลังใจกันเพียบ ต่างก็เชียร์ ขอให้ครั้งนี้ทุกอย่างสำเร็จราบรื่น น้องทาเรียจะได้มีน้องสักที ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ได้หายหน้าจากวงการบันเทิงสำหรับน้ำฝน กุลณัฐจากนางเอกสาวขวัญใจแฟนๆสู่ตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่ง ที่หุ่นเป๊ะหน้าสวยไม่เปลี่ยน ที่ณวันนี้ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ และความรักที่เต็มเปี่ยม ล่าสุดด้านน้ำฝน กุลณัฐได้จัดงานเลี้ยงวันเกิดให้กับลูกสาวน้องทาเรียในวัยห้าขวบ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องทาเรียนั้นยิ่งโตยิ่งสวยฉายแววความสวยตามรอยคุณแม่มาติดๆ อีกทั้งงานนี้ต้องบอกเลยว่าอนาคตนางเอกของน้องทาเรียนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ อีกทั้งก่อนหน้านี้น้ำฝน กุลณัฐลั่นไม่คิดดันน้องทาเรียเข้าวงการ ไม่ค่อยอยากให้ลูกมาสายนี้เท่าไหร่นัก เพราะตัวเองมองว่าอาชีพนักแสดงในประเทศไทยไม่มั่นคง มีขึ้นมีลงตลอด และยังต้องต่อสู้กับข่าวดราม่าทั้งทั้งจริงและไม่จริงเยอะมาก จึงอยากให้ลูกมุ่งหน้าเรียน และได้ทำงานตามสายมากกว่า ด้านของคุณพ่อเองก็บอกว่าหากลูกอยากจะเป็นดาราแสดง สามารถไปเรียนเพิ่มเติม ในส่วนของศาสตร์จิตวิทยา เพราะเชื่อว่าศาสตร์นี้จะช่วยให้เข้าถึงการเป็นนักแสดงมากขึ้น แต่ใจลึกๆถ้าลูกจะเป็นนักแสดง ก็อยากให้เป็นนักแสดงในต่างประเทศ เพราะเส้นทางการทำงานและเงินมันมีแต่เพิ่มขึ้นตาม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ